เมนูแกงหน่อไม้เราน่ากินมากทุกคน ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูอาหารเย็นวันนี้
Japanese like this.
แซงคิวที่ตุนหัวร้อนเลยเจอโอบ้าจังแซงคิวอะคุณป้าแบบเบียดตูนกระเด็นไปเลยอะ แบบคุณลุงก็ช็อกอะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำแกงหน่อไม้นะคะ แบบฉบับของตูนนะแบบแม่บ้านต่างแดนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้อะไรแทนใบยะนางนะคะ แล้วก็มีย่างเนื้อเนื้อย่าง แล้วก็หมูย่าง น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ส้มตำนะคะ ส้มตำตูนจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับยำเอานะคะคลุกๆเอาไม่อยากตำวันนี้จะเป็นแบบขูดนะไม่แบบเส้น เพราะว่าคุณพ่อบ้านกลับมาแล้ว รีบทำเดี๋ยวรีบทำก่อน โอเคเพราะว่าปั่นการบ้านเพิ่งเสร็จนะคะ พรุ่งนี้มีเรียน อันนี้ เป็นใบผักชีฝรั่งแล้วก็พวก สะระแหน่เลมอนบาร์มแล้วก็แมงลักงามมากเลย ช่วงนี้แบบผักหลังบ้านงามมาก อันนี้บวบนะคะจากสวนเราจะทำแกงเปิดหน่อไม้กันนะคะทุกคน ไอ้ตรงขาวๆนี่ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเดี๋ยวตุนล้างอีกรอบนึงไอ้นี่ หน่อไม้ญี่ปุ่นส่วนมากเขาจะต้มกับไอ้นี้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะรำข้าวหรือปะ รำข้าวนะคะทุกคน เพื่อกระจัด ความขมเนาะมันก็เลยจะมีความขาวๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะล้าง หั่นเสร็จแล้วแล้วเราจะล้างอีกรอบนึง เห็ดวันนี้ตุนใช้เป็นเห็ดไมตาเกะนะคะ ตูด ผ่าตูดนี่ ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องสำหรับ แกงหน่อไม้กันนะคะหัวหอม พริกเล็กน้อย คุณพ่อบ้านกินด้วย ประมาณนี้ตุนไม่ได้ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะเพราะว่า ตะไคร้ตุนมันถ้าสมมติปั่นไม่ละเอียดอ่ะมันจะสางนะทุกคนตุนชอบทุบใส่หั่นใส่มากกว่า ประมาณนี้พอพอบุบๆนะคะ ตั้งน้ำนะคะตุนใส่ตะไคร้ ที่เราทุบหั่นแล้วนะคะแล้วก็ พริกหัวหอมเราลงไป จากนั้นตุนจะใส่ผง อันนี้เป็นผงอันนี้นะคะผงผัก ของญี่ปุ่นมี ใช้แทนกันได้ทุกคนรสชาติไม่ต่างจากย่านางเลย ได้ความเขียวเหมือนกันด้วยเห็นไหมทุกคน ง่ายด้วย ไม่ต้องไปซื้อย่านางให้แพงๆ ย่านางกระป๋องหนึ่งก็แพงทุกคน จากนั้นจะใส่ฟักทองลงไปนะคะ แล้วก็หน่อไม้นะคะ ผักอื่นๆสุกง่ายเดี๋ยวค่อยเอาลงทีหลัง ต่อไปตูนก็จะใส่บวบนะคะ ลงไป แล้วก็เห็ด ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะทุกคน ใส่ลงไปก่อน หลังจากที่ชิมรสชาติได้แล้วนะทุกคนใส่แมงลักเลยนะคะ แมงลักคุณใส่เยอะเลย หอมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแกงหน่อไม้เราน่ากินมากทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำส้มตำลักษณะคล้ายๆยำนะทุกคน วันนี้ตูจะแบบไม่ได้ตำขนาดนั้น จะใช้ที่ขูดนะ แล้วก็ เราจะทำน้ำราดเอานะคะ แครอทลงไปนะคะ ใส่แครอทเพื่อสีสันเนาะ มะเขือเทศไม่มี <laughs> มะเขือเทศยังไม่แดง ต่อไปเรามาทำน้ำราดส้มตำเรากันนะคะ ก็เหมือน เหมือนส้มตำไทยนั่นแหละทุกคน แต่แค่เครื่องไม่ครบ ทำเท่าที่มี <laughs> น้ำปลา น้ำมะขาม มะนาว ต้องเติมน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้พอแล้วนะคะ เราจะทำแบบไม่ได้เข้มข้นมาก ถ้าเป็นยำราดน้ำเลย อันนี้เป็นถั่วลิสง ประมาณนี้ ต่อไปเราจะย่าง หมูย่างกับเนื้อย่างนะ ตูนไม่หมักอะไรนะทุกคน ตูนไม่หมักอะไรก่อนเลยนะ ต่อไปตูนจะใส่เกลือที่เขามีเฮิร์บมีอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เขามีสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะ เนื้อประมาณนี้พอแล้วนะคะ เนื้อสุกประมาณนี้พอแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูอาหารเย็นวันนี้ก็มีหมูย่างเนื้อย่างนะคะ แกงหน่อไม้ แล้วก็ตำไทยนะคะทุกคนทานข้าวกันค่ะ อืม ต้องปรุงสไปซี่นะโด
美味しいです。
ว้าว จิ้มแจ่วด้วย อ่ะ And why you don't get me? อืม จิ้มแจ่วพริกแห้งด้วยนะจ๊ะ กินข้าวกันค่ะทุกคน
Maybe in Japanese like this now.
อืม but no chili and no garlic อากิบอกถ้าทำแบบเนี้ยที่บ้านอากิกินได้หมดทุกคนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พ่ออากิไม่กินมะละกอ พ่อไม่กล้าลองอะไรที่แบบใหม่สำหรับพ่อเกินพ่อก็จะไม่กินเลยนะคะไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน เพราะว่าพ่ออากิอย่างที่ตุนบอกอะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้านตับอ่อนเนาะคุณหมอขนาดอาหารปกติทุกคน คุณหมอยังคุมนู่นคุมนี่เลยยังให้คุมเยอะเลยอะมันก็เลยแบบอะไรที่ใหม่สำหรับเขาเขาก็ไม่รู้ไงว่าไอเนี้ยมันจะมีผลต่อตับของเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาก็จะเลือกที่จะไม่กินเลยดีกว่าประมาณนี้ทุกคน วันนี้เนื้อลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซื้อ <laughs> ที่เห็นเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเนื้อลดราคานะทุกคน ตุนไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะตุนจนตุนจำวันได้อะจำวันที่ลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะจำวันและเวลาทุกคนนะแล้วแต่ว่าที่ตุนไม่เคยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเพราะมันเป็นช่วงที่คุณคุณลุงคุณป้าเยอะมากทุกคนที่ตุนต้องแบบแย่งชิงกับโอบ้าจังอะ <laughs> คือแบบมือขยาวสาวได้สาวเอาอารมณ์ประมาณเนี้ยทุกคนเราก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูเพราะมันชุกชุมมากแล้วเราจะไปยืนถ่ายเขาก็จี้ตูดเราอะทุกคนกูน่ะเจอแบบแซงคิวที่ตุนหัวร้อนเลยเจอโอบ้าจังแซงคิวอะตอนนั้นน่ะตุนอะกับคุณลุงนะแต่ตุนเล่าให้ฟัง คือจำแบบ คุณป้าคนนั้นตูนจำได้ดีแล้ว ตูนกำลังไปต่อแถวนะคะ เพื่อจะ เพื่อจะจ่ายเงินนะทุกคน ตูก็ต่อ ตูกำลังเดินไปถึงแถวแล้ว อ่ะ คุณลุงก็เดินมาพอดี อ่ะ แล้วเราก็แบบ คุณลุงก็บอก อ่ะ ไป ไปก่อน แต่ตูนอยู่ในแถวแล้วนะ ตูก็แบบ โอ้ คุณลุงก็มาเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วเห็นคุณลุงแก่แล้วก็เลยแบบจะให้คุณลุงไปก่อนเนาะ เออ แต่คุณลุงก็ยื่นมือให้ตูนก่อนนะ แต่ตูนน่ะอยู่ในแถวแล้วนะ ตูก็โอเค แต่หันไปปุ๊บ คุณป้าจ้า คุณป้าเสียบเลย คืออีกนิดนึง อีกแค่แบบ เก้าสองเก้า ตูนน่ะจะถึงเคาน์เตอร์แล้วทุกคน ทั้งๆที่ตูนน่ะอยู่หน้าเคาน์เตอร์แล้วอะ คุณป้าแบบเบียดตูนกระเด็นไปเลยอะ แบบคุณลุงก็ช็อกอะ คุณลุงก็ช็อกแบบ แล้วคุณลุงก็ส่ายหัวเลยอะ ซึ่งคุณลุงไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณป้านะ แบบเป็นคนที่ไม่รู้จักกันอะ เขาคงอายแทนคนญี่ปุ่นอะ อารมณ์ประมาณเนี้ย คุณลุงส่ายหัวแล้วแบบ ก้มแบบเหมือนขอโทษแทนแบบคุณป้าคนนั้นที่เป็นคนญี่ปุ่นอะ ทุกคนเข้าใจไหม โอ้แบบตูก็ช็อกนะ <laughs> ตูก็เลยบอกไม่ ตูก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโจบูบอกคุณลุงนะคะ แล้วก็ยิ้มให้คุณลุง แต่คุณป้านี่คือตุนนางแค้นเลยอะ <laughs> แต่ตุนเจอดีๆก็เยอะนะ ดีๆ คุณลุงคุณป้าน่ารักน่ารักก็เยอะเลยอะ ตอนลดราคาทุกคน ตอนพนักงานกำลังไล่ติดราคานะ ไล่ติดราคาป้ายเหลืองอะทุกคน มันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แล้วก็ครึ่งราคา ดีเทลของซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะทุกคน คุณป้าไม่รอจ้า <laughs> ไม่รอพนักงานไปเดิน เดินไปโซนนั้น อย่างคุณป้าต้องการหมูอันนี้ใช่ไหม แล้วเนื้อ คุณป้าก็จะหยิบแพ็คนั้นไปเลย ที่แบบที่ติดป้ายลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขา คุณป้าก็จะไปเดินไปถามพนักงานเลยว่าไอ้เนี่ยลดอีกหรือเปล่า ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเวลานี้อะไรพวกเนี้ย เหมือนพนักงานยังไม่ ไม่ไปเดินโซนนั้นสักทีอะ แต่คุณป้าเขาจะเอาแล้วอะ เป็นแบบนี้หลายคนเหมือนกันนะ ตอนแรกตุ๊กก็ว่าอากิสอนหน่อยสิ อยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> ตุ๊กก็บอกเนี่ยมีคนทำ เนี่ยสอนหน่อยสิว่าพูดประโยคอะไร เดี๋ยวตุนน่ะจะไปทำบ้าง จะแบบเออเช็คว่ามันอาจจะพนักงานอาจจะติดล่าช้าอะไรประมาณนี้นะทุกคน อากิบอกอย่า ไม่ ไม่สอนเลยไม่สอน อากิไม่สอนตูเลยอะ อากิบอกว่าอย่า เดี๋ยวแม่ไอจะช็อกนะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าถึงวิธีการประหยัดใน ในฉบับของตูนให้ฟังนะทุกคน แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยทุกคนตุนมีเที่ยวนะคะ กับคุณพ่อบ้านทุกคนนานทีเป็นหนคุณพ่อบ้านจะว่างเที่ยวนะทุกคนอ่ะถ้าถ้าคนบอกที่ดูวิดีโอตุนอ่ะก็เห็นเที่ยวบ่อยจะตายเอ่อจะบอกบอกว่านานทีปีหนได้ยังไง เอ่อที่แบบไป one day trip อะแบบเช้าเย็นกลับไอ้นั้นตุนไม่นับว่าเที่ยว <laughs> สำหรับตุนเที่ยวที่แบบพักโรงแรมจริงๆอะพักนอนโรงแรมนอนเรียวกังแช่ออนเซ็นอะปีละครั้งทุกคนไปดูได้เลยย้อนดูได้เลยในวิดีโอปีที่แล้วก็ช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิไม่ไม่ใช่สิฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันช่วงออทัมนะคะ ที่ตูไปมานิวะเมื่อปีที่แล้ว ก็เนี่ยก็เป็นช่วงใกล้ๆกันเพราะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ เพราะตูนอะอยากไปนี้ อยากไปดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าที่ไหนนะคะเอาไหมเนื้อนุ่ม สั่งเนื้ออย่างเราคือมีความสุข
Wow, we can finish channel.
<laughs>
すごい。Big, it's one, one papaya.
Huh?
うん。
But it's big. It around finish.
うん。
Yeah. Oh.
うん。
Japanese bamboo shoot
はい。
has only one season, right? Cannot get whole year. ใช่ไหมคะ
うん。I guess.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ตุขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบเมนูในต่างแดนของตุนกันนะไอเนี้ยถ้าใครรู้สึกว่าตำไทยเข้มไปแบบเนี้ยกินง่ายมากทุกคนลองไปทำตามกันนะ แล้วแบบ healthy healthy แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าสมมติใครมีมะเขือเทศก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ โอเค วันนี้ตุนขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ